สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะแม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมาร์คผิวขาวใสเหมือนแก้มเด็กและจะช่วยเรื่องต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาหลังจากทำมาค่ะจะสังเกตได้ว่าผิวจะเนียนนุ่มและชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สูตรนี้เราจะใช้เป็นกล้วยนะคะ สามารถใช้เป็นกล้วยหอมหรือกล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะสำหรับกล้วยนะคะเขาจะมีวิตามินดีที่ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ และเขาจะช่วยเรื่องดูดซับความมันหรือว่าสารตกค้างที่ใต้ผิวหนังเราได้นะคะ และสำหรับกล้วยนะคะเขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราเนียนนุ่มและเด้งขึ้นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนเราด้วยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้กล้วยแค่นิดหน่อยนะคะ ประมาณสักหนึ่งนิ้วหรือว่าประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ได้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยีเนื้อกล้วยให้ละเอียดนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เคยมาร์กผิวสูตรกล้วยหอมนะคะ ก็รู้ว่าหลังจากทำนะคะ ผิวจะเนียนนุ่มและเด้งมากเลยนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นโยเกิร์ตนะคะ สามารถใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติหรือว่าโยเกิร์ตพร้อมดื่มก็ได้ค่ะ โยเกิร์ตเราจะใช้โยเกิร์ตประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะโยเกิร์ตเขาจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และทำให้ผิวเราเนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นด้วยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงใบบัวบกนะคะสำหรับใบบัวบกนะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความอ่อนเยาว์ให้แก่ผิว เสริมสร้างและกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและและอิลาสตินให้แก่ผิว เพิ่มความยืดหยุ่นให้แก่ผิว และเขามีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัย เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว หรือว่าใครที่มีสิวอักเสบก็สามารถใช้เป็นผงใบบัวบกอะค่ะ มามาร์คผิวได้เลยนะคะสำหรับผงใบบัวบกเราจะเติมประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะสำหรับน้ำมะนาวเขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสไวขึ้นนะคะ เขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับน้ำมะนาวเราจะเติมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวสามารถเติมเป็นวิตามินซีเข้มข้นก็ได้ค่ะหรือใครที่จะเติมเป็นน้ำมะขามเปียกลงไปก็ได้ค่ะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำแปรงขนนุ่มๆนะคะ มาจุ่มแล้วก็มาทาเนื้อครีมได้เลยนะคะสำหรับใครที่ไม่มีแปรงก็สามารถใช้เป็นนิ้วมือก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้นิ้วมือค่ะตัวเนื้อครีมนะคะเขาก็อาจจะแบบหลุดติดมือมาบ้างนะคะ แต่ถ้าใช้แปรงเกลี่ยแบบนี้ค่ะ เขาจะติดที่ผิวหน้าเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอยใต้ตาคล้ำนะคะ หรือว่าถุงใต้ตาเยอะๆนะคะ สามารถโปะโปะตรงถุงใต้ตานี้ได้เลยนะคะ เราพอกทิ้งไว้ให้หนาๆแบบนี้เลยนะคะ รอจนกว่าเนื้อครีมเขาจะแห้งและซึมลงบนผิวเรานะคะ เราพอกทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ หลังจากนั้นสามารถล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติ และสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้เห็นผลอย่างชัดเจนควรจะทำอย่างต่อเนื่องและเป็นประจำ และสูตรนี้สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ